นี่สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้อง Oulongxan เนาะมื้อนี้พวกเรา มื้ออื่นอูจะกลับแล้วเนาะประมาณตอนแลงอูจะกลับแต่ว่ามื้อนี้หันพ่อตุกบ่สบายแล้วแบบพวกเราเฮ็ดพิธีเฮียกขวัญแบบทางลาวหั้นนะแบบว่า อันแล้วก็เลยแบบ อูก็เลยถือโอกาสเฮ็ดข้าวปุ้นสู่ตุกกินเลยสิหั้นนะ มื้อนี้ก็เฮ็ดเฮียกขวัญพ่อแด่แล้วก็เฮ็ดข้าวปุ้นสู่กินแด่เฮ็ดข้าวปุ้นตีนไก่เด้อ
เฮ็ดขับปุ่นกินเด้
โดนแล้วได้
มากินน้ำกันเด้อ
โดนแล้วเราบ่ได้กินเนาะตุกเนาะ
แม่นตั้งแต่เฮือนลุยพุ่นแหละเออ
ตั้งแต่สมัยเรียน 2 ปีแล้วทุกคน2 ปีละตอนเราไปเฮ็ดกินซื่อๆแล้วเราไปเขียนบทให้ด้วยไปเฮ็ดกินซื่อๆเนาะ
ขับเฮ็ดกินซื่อๆนัดเดียว
เราบ่ได้ไปเขียนบทเนาะนัดเดียวหลายคนตอนนั้น
หลายคน
ทำมื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดข้าวปุ้นอีกข้าวปุ้นตีนไก่อู้สิเป็นคนเฮ็ดตอนนี้ก็คือ
อู้เป็นคนเฮ็ดจ้ะ
ต้ม น้ำ ข้าวปุ้นแล้วก็เอาต้มปลาสุกแล้วแต่ว่าอันนี้เอาตีนไก่ลงไปต้มอีก เดี๋ยวสิคนให้เบิ่งเด้อ
มากกว่าจริง
โมมากว่ะ นี่
สั่นหลงตีนไก่
ฮ่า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 เราจะทำน้ำข้าวปุ้นเด้อ
ฮ่าฮ่า เติมน้ำมันลงไปแล้วเนาะ
เอามาคั่วนะก่อน เป็นเฮ็ดโดนหรอกว่าน้ำข้าวปุ้นนี่
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
จำสูตรบ่ได้
ใส่อะไรเนี่ย
อ่อนมากเลยอ่ะ
จำสูตรบ่ได้แต่แซ่บตลอดเลย because เรามีแป้งนัว
อู้ว่าทาบ่เสื้อเป็นนัวบ่เอาผัวก็ได้
เอาพัวดีกว่าบ่เป็นเอาพัวก็ได้
อืม เนาะ สิสอนก็บ่ถึก
อันบ่แต่งกินที่เสิร์ฟบ่เสิร์ฟเป็นนัวสิกินเป็นเนาะไอ้พวงเนาะ เอ้ยไอ้พวงไง
<laughs>
แท้เนาะ
ไม่เอานะ ยังแล้ว
บ่เสิร์ฟน้อยก็เสิร์ฟหลายเนาะ
ที่ไม่บางเถื่อละเสื้อมันนัวหรอกเนี่ยเสื้อน่ะ อุ้ยปลาพวกสมุนไพรเด็ดขาด
เป็นไดต้องนัว
ต้องเสื้อนะเป็นพิธีกรรม
ยางตองเสื้อ มีบางเถื่อเสื้อเกลือหลายหรือว่าเสื้อเลือหลายมันละนัวไปเลย บุมีบุมี
นี่อันนี้เป็นหัวหอมกับหัว
เจ้าโอ้
กระเทียม เดี๋ยวเอาไปคั่วก่อน
เฮ็ดน้ำแกงปลาแดกเลยเริ่มเสื้อไป
ฮ้อนแล้วที่นะมึงเนาะ
เออฮ้อนละ
เลย
อู้ สุดยอด
ยังเดียวใส่เป็นนัวจังสุดยอด
ความฮ้อนหรอกวะ
ใส่เป็นนัวจังสุดยอดเชียว เขาต้องคั่วนี่ให้มันนั่นก่อน คั่วให้มันหอมๆว่าน้ำมันน้อยพอป่าวะ
จะตึมไหม
ตึมบ่
อืม สูตรน้องอูนี่บ่คือเก่าแต่ว่าก็แซ่บเด้
เปลี่ยนไปเรื่อยๆบ่มี
บ่มีว่านั่นเด้ บ่มีสูตรตายตัว
ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวลงไป มัน กินเองนะมันไปเนี่ย ดีนะ ต้องมา
คั่วให้มันหอมๆก่อน ให้มันเหลืองๆก่อน
ปีหน้าคนทำ ตั้งใจมาก แต่เสียดายคอน
โอ้ ก่อน แต่ว่าแตงกินใส่อันฟืนนี่แซ่บเด้อแซ่บกว่าใส่อันดังแก๊ส
ฟืน นางเก็ต
มันสิหอมกินฟืน
ทาน เราทาน
เตาถ่าน
นี่เป็นลูก
แก๊สธรรมศาสตร์อะไรเงี้ย
ลุงสวย
นอกก็เสีย
ต่อไปเซียวอูเอาเลยเซอร์
เอากะทิเซอร์บ่ฮู้ว่าขั้นตอนมันต้องเซอร์เดี๋ยวก่อนแต่ว่ามั่วๆเลยนี่ บ่ได้เฮ็ดโดนเลยเว้ย
สู้บ่คือเก่าแต่เสียคือเก่า
ไม่เหมือนเดิม
คือเขาเจอพวกอะไรอ่ะ
เออฮะแหละอู้ก็คิดเอานั้นแหละ
มึงให้เขาสู้เป็น
เป็นหรอ
บอ
เบิ้งเลยคน คือบอกไม่หมดเลยเอาขาวน่ะ กินกับไปกินตีหนูกินไข่
ใส่กะทิเออ
เจอกัน
เจอกะทิ
อึดขนาดกะทิอันราคาเอามะพร้าวหน่วยนี่แต่ถ้าว่ามีมะพร้าวหน่วยแล้วเรามาคั้นเองขนาดแห้งมันเลย
แห้งคือสิแสบเนาะ
สี่
ไปสินปลา
บ่ได้เซอร์ ใส่ซีนเปล่าบ่ได้ใส่ซีนหมู แต่บางคนเพิ่นมักเพิ่นใส่ซีนหมู
อีไหน มันหนัก
เราก็ใส่น้ำใจ
หายใจ
เครื่องแกงแต่บางคนก็ถ้าเพิ่นแม่นเพิ่นเฮ็ดเองเครื่องแกงนี่
โอ้ย
เอามะเผ็ดใหญ่มาต้มแล้วก็ตำ แล้วก็มีอันนี้แต่ว่า เฮาเฮ็ดง่ายๆสไตล์ขี้คร้านเนาะ
สไตล์เสื้อเหอครบ
แซ่บบ่แซ่บอีกเรื่องนึง อย่างน้อยเราก็ได้ทำสุดฝีมือแล้ว
มันแสบน้ำซาพี่ แสบน้ำหน้า
<laughs> เนาะ
พูดเหรอ
ซาเลยเนาะ
แต่โอ้
เย็นซึ้งใจ
นี่
ซาบ่แสบไม่ท่าไปเลยเสีย เนาะ
แม่น ใส่กะปิเดี๋ยวทุกคน แต่บางคนนี่คันถ้าแบบว่าเฮาแบบพิถีพิถันได้หน่อยนึงนี้กะปินี่ต้องเอาไปมกไฟก่อน
ซานี่แต่ ละปีคือบ่แสบให้เลยพวกกินได้กิน
แล้วจึงค่อยแบบมาเฮ็ดอันนั้น
โอ้ย
เซอร์เลยเหรอพี่ นานแล้วนะ เต็มตุ้นซิวตายแล้ว
เสื้อเด้อ
เด้อตุกเด้อ
เสื้อแต่ทากันเด็ก
ปรุงเครื่อง
แต่จะมันบ่คือ
ใส่ขนม
ใส่ขนอ
ที่อันนั้นมัน
ค่ะ
น้อยก็ห้อยเปียวเดียว
ข้าว่าจะสุเค นั่นเละขึ้นจุ่มเพ
แต่ละปีบุทึกเลยบุทึก
นั่นเละขึ้นจุ่ม
เออนักเล่นน่ะลูกน้องก็เสือไปอยู่
เสือมึงเล่นคืออีติ้นเลยเนี่ย
มักเสือ เม็ดเลยจะนี่
อือหือ
สื่อมันเล่นด้วยเลยอะ
มันเห็นด้วยมาได้
เอามาทางกินมาทางท่าพ่อสมนา
กูกินเถอะ
อันมักเล่นน่วยอะไรติ้นหน้าเอ้ยเอ้ยหน้าเอ้ยพังย้อนมักเล่นน่วยอะไร
กินละดี
อันตอนเอ้ยอยู่เวียงเอ้ยก็เห็นเขาเจ้าเห็นอันนั้นเลยเอามักเล่นน่วยอะไรคันหน้าที่เอาว่าเออมักเล่นนะมันต้องมีสารพิษเลย
มีปุ๋ย
ป้าเป็นนัวเป็นนัวสเปะสเปะ เดี๋ยวคนโทรมาแล้ว
โอ้
แต่กูเริ่มหมดซับนับเลิกกูเริ่มบัง
สวยมาก
เฮ้ย
สีงามเว้ย
เหรอ
โอ้จำสูตรไว้จำสูตรไว้มื้อหน้าส่วนน้องๆเฮ็ดเนาะ
เฮ้ย
เพราะว่าเฮามีน้องๆหลายคนเนาะ มื้อหน้าจะได้เฮ็ดกิน
อ่า
เรื่องเลย
นี่กะปิ คนไม่ไหวละ
หนังจะเต่า
แก๊สนี่ก็สิหมดละ
แกธรรมศาสตร์
แก๊สธรรมศาสตร์
ติดมาเบิ่งให้เขานี่เบิ่ง
อยู่นู่นมาอีกคนนึง
ส่วนเขาแม่ส่วนไฟค่ะ
มีปืนแล้วจ้า
เราจะได้มาอะไร บ้านของเขามันยังเน่าอยู่
ว่าไปกินเหล้า
จอยไปเอาโต๊ะได้อีโต๊ะอยู่เลยพวกมานั่นได้บ่พวกมาเซอร์ได้บ่เนาะ ก้างอยู่ดอกพุ่นนะคะ
นี่
โอ้เย็นดีเด้ ไป
อันนี้สัญญาณสลัดเนอะ
เออเนี่ยเสื้อยำสลัด
ต้มเสื้อเมี่ยวเหรอสิมัวตัวไกลน่ะ เออ
เสื้ออะไรเกลือ
นี่ เดินตรงไหน
เออยาได้
ทาลงไปบัดนี้
ต้องในถามเดียวกันได้
ช่วยซ้อมแล้วแบบผักเลย แม่แม่ให้คุณแม่เป็นเลยกินอะไรเขียนอันนั้นหรอสอบไม่ก็ซอยแล้วคนแซ่บไม่ก็เชื่ออะไร
ยังไงลืมกันเลย
ประมาณนี้
ไอ้แค่เราเฮ็ดที่ซอยมันล่างเลย
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้เนาะ
แต่ยุพี่กับบ้างอ่ะเขียนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้เสื้อเบอร์ขี้ฮูดเนาะ
เขียนยังมี
ป้าอยู่สับเหนือหาเบอร์ขี้ฮูดหาได้หาบาปสันเลาะเกือบทั่ว เลาะเกือบทั่วตลาด แท้
บ่มี
จ้าสองคน
เยซอกก้อนมันพูก
เอ้ยเขาขายเบียร์หนึ่งหา
ปลูกแล้ววะแต่ว่ายังน้อยๆซะ2 ปีหรอก
ปลูกยากเด้
เลยกี่เขาขายเดิมส่วนใหญ่โลนึง
โลนึงแพงโอ้
80บ่90
แสนนึง
แสน
เสร็จแล้วเนาะ
ต้องขายแพงไปกันหน่อยมันก็ยังหา
อืม
จะมี2,000
ปู
2,000มันยังไหลเลยเลยอ่ะ
โอ้สาวหลองซ่านี่กามเยอะหย่อนมันอยู่เฮือนหนองตุกนี่แหละ
ลูกไส้เบียร์บ่ คนลูกไส้เบียร์อูเด้อ หน้าอูลาบแล้วอูสิมาอีกเหรอเอา ร้อน
ค่อยๆเสื้อพวง
อันนี้เสือเพิ่ง ปาดนี้เลย
เอามาเซอร์อันนี้บัดนี้
สุดฝีมือของอูเลยเนาะทุกคน ยังไม่ได้เต็มที่เพราะว่าบ่มีกระส่าย
ยังแป้งนัวยังแป้งนัว
บ่มีกระส่าย
เออมันต้องมีกระสายแต่ว่าอยู่ลาวส่วนหลายเขาเฮ็ดอันเขาคุณบ่เสิร์ฟกระสายโอ แต่บางคนนี่บ่มักมันนี่เอากะทิซะอีกเลยนี่แต่ว่าเราพอแล้วเนาะ
รออยู่ซับเนื้อเขามาซื้อสำนักที่
แม่นบ่
แม่นอยู่ซำเหนือเขาบ่เฮ็ดอันน้ำยากะทิ
เฮ็ดน้ำมันเลยซั่น
เฮ็ดน้ำซีนเนาะ
โอ้เฮ็ดน้ำซีน้ำมันเลยแม่นบ่
แต่ว่าส่วนหลายเขาเฮ็ดน้ำซีนเนาะไอ้พวกเนาะ
เออ อ้าวตกลงสิมีคนกินอยู่วะนี่
มี เพราะว่าเงินเขาอย่างงี้
เคยหลับน้ำเดือด
เออว่าแล้วลืมเลยตุกเราลืมเลือดตุก
เนาะ
เดือดเอา
กูว่าอยู่ว่าอันคือว่าลืมมาเดินหลายๆอย่างนะ
ธรรมดามีเลือดมีลูกซีนอีกเนาะ นี่
อืม
นี่เบิ่งตุก
อ๋อ
มันซ้ายเกินไปเหรออย่ากินเหรอ
สุดยอด พอแล้วแหละน้ำนี้ก็อร่อยแล้ว
เนาะ
อืม
เป็นนัวซะอย่าง
มีแป้งนัวสยาง
เราก็ต้องให้มันเลือดเด้
โอ้โหเลยตกเสือกันเปือนแม่
อ่ะแป้งนัวใส่ก่อน
กินตาย
อันนี้แหละที่ของแสบนะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้าพอ
โอ้เสือหาบวงเฮ้พ่อแล้วตุกว่า
เนาะ
อืม
หมด
บ่เอาแจ้งเอามือถวยมือถวยมัน แล้ว
สักขนมอีกห่อหนึ่งเนาะ
ซื้อรถหน้าขนม
เสื้อหลุดให้เจ็บแสบ
ตัวยากอะแจ้งเอามือ
มืออื่นกันละไปการกันละตาพ่อ
ถวยมือถวยมัน
ไอ้พวกตาจะเป็นอะไร กินกับปุ้นต้มว่านนี่สิ นี่
อืม
อ่ะประมาณนี้แหละ เมื่อมันโฟดก่อนจะค่อยซีม
โอเค
นี่แล้วละหมอข้าวปุ้น
ประตุย
หน้าตาประมาณนี้
ประตุยคือ
นี่สมาชิกซีมข้าวปุ้น
เสียบแล้วสารเฮ็ดแล้วน้ำข้าวปุ้นนี่น่ะ
แซ่บแล้ว
เป็นจะว่าหนุปลา
เอ็มเทา
โอ้สั่งเซฟมาแต่นลองซานบุลู
แม่โน
เออ
อู้แมงวันนี่ก็บรับบนอนนั่นเด้อ
มันง่ายได้เสียบแล้วเสียบแล้วเสียบแล้วสารเฮ็ดแล้วมูดูมูลาน
เมื่อไอ้พวงดู
ให้ไปได้เชื่อเดิน
แซ่บบ่ไอ้พวง
แซ่บ
แซ่บ ตินแซ่บบ่
มาเด้อ แซ่บ
แซ่บ
กินกับปูนเด้อ
กินข้าวปุ้นเด้อวันจังสิกิน
ข้าวปุ้นตีนไก่
ตีนไก่ ไอ้พวงบ่ถูกตีนไก่
แต่พวกกินบ่ได้
ไอ้พวงกินบ่ได้ น้ำเสียบอยู่โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่ง
ถ้าได้ปรุงเนื้อเองนะ
นั่นบ่ นี่
คิดสมอง
ขาดเลือดลืมไปตลาดก็ได้ ไอ้ใส่แต่อันนี้กะยานี่
ได้ปรุงเนื้ออ้วนกันไหม
หลังจากที่เมื่อวานนี้เฮ็ดข้าวปุ้นสู่ เฮ็ดข้าวปุ้นสู่ครอบครัวตุกกินเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้เฮ็ดขวัญพ่อไผ่ได้แต่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่า เวียดเวียกโซลวนวุ่นวายแฮงแล้วก็นี่คือฝ้ายผูกแขนที่แม่พุทธกับพ่อไผ่กับน้องตุกมัดให้เนาะแล้วก็นี่ เมื่อวานนี้หลังจากที่เฮ็ดข้าวปุ้นแล้วเนาะจิมาให้ทุกคนมาเบิ่งน้ำข้าวปุ้นมันเหลือหรือบ่เหลือเนาะแทน
แต่
ลาบเหลือตีนไก่
เหลือกินไต
สองอัน
กินไก่2 ปี
มันแซ่บหรือมันนัวบ่ฮู้เลย สงสัยนัวนะแม่เนาะ ตุกกับแม่ล้างถ้วยอ่ะตุก
มันแซ่บเนาะ จ้า
เดี๋ยวไปเมียนในเฮือนให้ กวาดอันนี้ออก มื้อนี้กะสิเดินทางกลับแล้วเด้อจักหน่อยเด้อล้างถ้วยเดี๋ยวแล้วก็สิออกไปซื้อ
นั่นนี่แหละ
ไปซื้อปีรถไว้เนาะไปจองปีรถไว้แล้วก็ขี่รถเมล์กลับเนาะ ประมาณมื้ออื่นตอนเช้าพู้นแหละจะค่อยสิฮอดเนาะแล้วก็ สิว่าจั่งใดวะ มาซำเหนือมาจักกี่เทื่อมาปี2ปีซ้อนละแต่ว่าก็ยังเที่ยวบ่ทั่วเทื่อเนาะบ่เป็นหยังเนาะเอาไว้ปีหน้าหรือว่าท้ายปีเนาะมาอีกเนาะสิไปให้มันทั่วบัดนี้นะมีหลายคนบอกว่าเนาะไปผาที่ให้เบิ่งแด่ผาที่หั้นห่างจากนี้แค่60กิโลชั่วโมงไปเอง ไม่ใช่อย่างนั้นเด้อบ่แม่นแบบนั้นเด้อทุกคนทางซำเหนือน่ะมันเป็นทางที่โคตรเคี้ยวคอยสั่นแล้วก็เวลาเราไปนะเราต้องค่อยๆเพราะว่ามันมีรถใหญ่สวนไปสวนมารถใหญ่ๆหั้นน่ะแล้วเวลาเราไปหั้นน่ะมันบ่แม่นชั่วโมงปลายอย่างที่คิด มันเกือบฟาดไป2ชั่วโมงกับ3ชั่วโมงพู้นน่ะตรงเนาะไปผาที่หั้นเนาะไปผาที่หั้นน่ะทุกคนเกือบชั่วโมงปลายเกือบ2ชั่วโมงพู้นน่ะแล้วหลังจากที่เราไปฮอดดอนเห็นผาที่ใกล้ๆเนาะแล้วเราอยู่นอกหั้นน่ะขี่รถเข้าไปหาตัวผาที่หั้นน่ะอีกอยู่12ลักและแถวผาที่หั้นน่ะก็คือบ่มีที่พักเลยคันถ้าไปก็ต้องได้ไปกลับเพราะว่าแถวนั้นบ่มีที่พักคันถ้าอยากไปพักก็คือต้องแบบไปซ่องนอนนำขอนอนนำในบ้านอยู่บ้านอันเดอก็ตุกบ้านห้วยมาเนาะ
แม่น บ้านห้วยมา
อยู่บ้านห้วยมาแถวนั้นมันบ่ได้ม่อๆเลยเด้อเส้นทางอยู่ซำเหนือนี่น่ะเส้นทางไปถ้าไปทางเพราะมันเส้นทางไปทางเมืองซอนเส้นทางนั้นมันสิสูงสิชันแต่ว่าเส้นทางที่มันก็มีอยู่เส้นทางที่แบบบ่ชันปานใดเส้นทางไปเมืองแอดเชียงค้อสบเบา แล้วก็มาชันอยู่ที่ทางขึ้นเวียงไซอีกเส้นทางน่ะ ไปซัมเตอร์ก็ชันบ่ตุก ไปซัมเตอร์ก็ชันเส้นทางอยู่ซำเหนือนี้เมืองอยู่ซำเหนือนี้
สั้นกับผู้ว่องเลย
มันเป็นเมืองที่คันสิเว้าแล้วเมืองที่มันติดๆกันก็สิมีเมืองแอด ซำเหนือเวียงไซแล้วก็ ซบเบาเสียงค้อเมืองแอดประมาณนี้เหลือนั่นก็คือกระแจกกระจายไปคนละทิศคนละทาง <laughs> บ่อยู่ใกล้ๆกันเนาะก็มีอยู่ที่ใกล้ๆกันนะคือตามที่เว้ามาหั้นแหละ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนบ่เห็นน้องตุ๊กกินข้าวปุ้นซ้ำบ่ได้ถ่ายเมื่อคืนนี้นะวุ่นวายอีลุงตุงนัง
คุณบ้าเฮีย
<laughs> วุ่นวายแฮง
ยังยากอยู่ตึม
เฮ็ดกินมื้ออีกเหรอ เฮ็ดกินเมื่อวานบ่แซ่บคือเมื่อวานเนี่ยได้เมื่อวานนี้กินอันนั้นละ อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปล้างดอนทาตุกล้างถ้วยแล้วแล้วก็สิอูก็สิเมียนอันนี้ให้แม่แล้วก็ปานนั้นสิไปซื้อปีรถกลับเนาะกะเจอกันคลิปหน้าเนาะว่าสิเดินทางกลับด้วยอันใด <laughs> รถสิเป้บ่ปีนี้ท้าเบิ่งเด้อ
ไปทัวร์ซะพันปีหน้ามัน อยากมาเมื่อ
เออปีหน้ามาอีก <laughs> บอกเด้อบ่ฮอดปีหน้าซำนะมาเมื่ออีก
ไปทัวร์ซะพันปีอยากมาเมื่อโจงมาใหม่เด้
จงไว้แด้อ่ะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจอวยคลิปต่อไปเด้อบัดนี้ก็ไปเจอกันอยู่เวียงจันทน์พุ่นเด้อว่าสภาพสิเป็นแนวเด้อ <laughs>